ใจไม่ถึงห้ามดูนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านได้ถ่ายติด กระสือนะคะ กระสือหรือกระหังท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะวันนี้เป็นการตามล่าหา
ว่าระยะมันจะค่อยๆไปค่อยๆไป
กระสือค่ะ
คือเราเห็นว่ามันแดงมันแดงจ้าใช่ไหมแบบนี้ จนสักพักมันก็ไปตกอยู่ที่สวนยางพารา คือตอนตกมันตกเลยนะ มันไม่ได้มีให้ให้เรารู้ว่ามันกำลังไปนะ
โอ้กระยากระยามนจะไม่เลย ใจใจ ปัจจัย ใจเฮีย มันไปแล้วนั่น โอ้ ใจ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ภารกิจตามหาคนที่ถ่ายภาพได้เมื่อคืนครับตอนนี้ก็จะให้ทาง ทีมงานครับตอนนี้ที่ เป็นอาจารย์มือปราบ ครับตอนนี้ แกเป็นคนในพื้นที่ครับตอนนี้ ครับผมก็ภารกิจคืนนี้ก็ตามล่าท้ากระสือนะครับตอนนี้อันนี้ไม่ใช่กระสือนะครับ อันนี้เป็น มือปราบครับผมมากับมือปราบ ไม่ใช่
ไก่ไก่ทัว
เอ
ไก่ชงไก่ชงกระสือ
อเป็นมือปราบครับมือปราบ
นี่นี่บ้านหลังนี้แล้วหลังนี้ นี่มีคนส่งไฟฉายเข้าไปแล้ว
เป็นมือปราบแสดงว่าอยู่ในนี้เลย
อืมนั่นเห็น คนไม่กลัวก็คือคนไม่กลัวแหละ
แสดงว่าอยู่ในนี้แสดงว่ามันลงในนี้ใช่ไหม
อืมนี่ที่บ้านนี้กูรู้จักบ้านพี่มหา เนี่ยมามองตะโกจะแม่มันน่าบ่ มันน่านี่ก็อย่างเรามันพงหรือมันน่าในนอนไหน มันพงบ่
ครับ ไอ
ไหน แกกระเด็กพื้นเนอะ ไอ้บ่ไงเบ้งบ่
ครับผม
เมื่อเมื่อวานทีมซึ่งนี้เขาเจอ
ทีมนี้เจอใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันครับ
อืม เจ๊ มองพื้นมองพื้นไทยเราเอง นั่นเราไปได้ไทยเด้อ โอ้ อาเมเน
ครับผม
นั่นก็ เออ
ครับผมตอนนี้ก็ลงไปสอบถามชาวบ้านที่พบเจอนะครับ
นั่นนั่นนะ
ผมมากับอาจารย์วันนี้ก็คงจะไม่กลัวแล้วครับวันนี้เราตามล่าท้ากระสือกันว่าเป็นแสงไฟประหลาดไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับยังยังไม่เจอครับยังไม่ฟันธงครับตอนนี้ครับผม
ในไทยบืนเกียร์โม
แสดงว่าถ้าถ้าถ้าขึ้นตรงนี้ก็คือ แต่แม่แม่เท่านักวัวบ่
แม่เท่าดี
ครับ
เท่านี่พวกแม่เหรอ
ครับท่านผู้ชมครับ ตรงบ้านหลังนี้นะครับ
อยู่แถวนี้นี่บ่
พอแม่เพราะว่าเขาอยู่ทางทางสี
บ้านหลังนี้ ครับที่
นี่บ่
เขาเจอแสงไฟประหลาดลงครับ ตรงมุมเสาครับ ท่านผู้ชมเนี่ยตรงมุมเสาตรงนี้ครับ
อื
เดี๋ยวผมจะ
ม
ไปเอาคลิปตัวเต็มมาให้ท่านผู้ชมดูครับตอนนี้ว่าจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็น เป็นจุดที่อยู่ด้านหลังแสงไฟประหลาดเมื่อคืนครับ ที่เด็ก เด็กน้อยได้ถ่ายติดนะตรงนี้ครับ จุดแรกที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นคือจุดที่เขาถ่ายได้ครับตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับ
มันเอาทีมช่องแปดแสงจเลยวันนี้มันเอาทีมทีมทีมปืนแสงจเลยนี่ว่าให้ก็ลูกไทย
โทษ ที่ที่
นี่ผมมาอยู่
ให้ ข่าวเลยนี่
บ้านหลังนี้ตามที่สอบถามชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมสอบถามชาวบ้านแล้วว่า
เจนเจนกับอ้วนเจนเนี่ยกูปักใต้เนาะแม่
อืมนอนนอน
ไม่มีใครอยู่บ้านครับ เนื่องจากไอ้เจ้าของบ้านได้เสียชีวิตหมดแล้วครับ
นอนจะโกปักใต้มาในไว้บ่
ตอนนี้
เจนกูปักใต้กันแต่ละคุณแล้วกู
ได้เสียชีวิตกันหมดแล้ว
อืม
แม่เนาะว่านะ
แอบเพียงเลย
ครับ
คุณแล้วเพราะว่า
ก็กลายเป็นบ้านร้างครับ
ไอ้เจ้าว่านึงเด้ให้ให้จีเธอนี่จีเธอเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะห
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
า
เฮ้ยนี่ตัวตัวไหนเธอนะ
แล้วก่อนก่อน
ตัวตัวตัววีตัวตัววีโกเลยเนาะ
ก่อนก่อนก่อนตอน
หาผู้กล้า
อืม
บอก
เข้าไปพิสูจน์ครับตอนนี้
ไหนเอ้ย
ไว้บนดม
ครับผม
อยู่โอ้ยยังกำลัง
ตอนนี้ก็จะมาสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่
วันนั้นวันนั้นเราจีพลมเราจีบังโอ้โหแล้ว
บ้านติด
อืม
ละแวกใกล้ๆกันครับบ้านติดกันครับตอนนี้
จีพ่ออาแก แฟนเขาเขา
ก็กำลังสอบถามก็ยังไม่มีใครรู้สาเหตุ
เขาปิดสี่วันเขาออกมาบ้าน
ครับครับครับ
ครับตอนนี้ ครับผม
เชื่อแบบนี้
อยากฝาก ก็อยากฝากให้ติดตามชมเนาะ แต่ติดตามดูถ้าเผื่อเห็นงวดนี้ก็จะจะไม่ให้เสียงดังคือจะจะพยายามให้นักข่าวมาทันเหตุการณ์ไง
อืม อืม
ครับ
อืมคือคือวันนี้เรามาตั้งแต่หัวค่ำ
ใช่
ก็จะอยู่จนดึก พอดึก พี่บอกว่า ดึกมากไม่ออก
อืมไม่ออก
อืม
จะออกมาช่วงตีหนึ่ง
ช่วง
ใช่
ผมต้องอยู่ตรงตีหนึ่งหรอ
อืม
เออไม่ต้องอยู่หรอก
อืม
ไม่ต้องอยู่
ผมแสดงว่าไม่ออกแล้วใช่ไหมถ้า
ใช่
อืมคืออยากเห็นคืออยากเห็นและอยากถ่ายติดด้วยตัวเอง
ออกแต่หัวค่ำ
จ้ะ
นะอยากถ่ายติดด้วยตัวเองแบบ ผมจะไลฟ์สดเลยถ้าถ้าเห็นนะ
อืม ครับ
จริงๆไม่รู้จะทันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะเออแต่ว่าอ่ะอยากฝากเรื่องของความเชื่อยังไง
นะครับ อืม ครับ
บ้างเป็นวิถีชาวบ้านที่
มัน
เขาเชื่อเรื่องผีโพงมีจริงแต่ว่าบางคนไม่เชื่อ
อืม ครับ
ก็อยากฝากฝากฝากเนาะฝากถึงที่คนเขาไม่เชื่อคือว่าเขาไม่รู้จักคุณไสยแล้วก็ไม่รู้จักคนโบราณโบราณแต่ก่อนเหมือนคนภาคอีสานเขาจะเรียนของ
อืม อืม อืม
แต่ว่าทางบางคนก็ไม่เรียนถ้าพวกที่ว่าเห็นพวกทางเพจิตเพชรบูรณ์พิษณุโลกนี่คือว่าคนภาคอีสานเขาไปอยู่แถวนั้นที่เขาเห็นจริงๆของพวกนี้มีจริงค่ะ
อืม
อืม
ไม่จริง
มีจริงเพราะว่าพ่อพ่อเขาพ่อก็เคยมีเนาะแต่ก็แกเสียแล้วก็คือว่าไม่อยากว่าเอา
อ่ะอ่ะ ครับ
อะไรของ ตำนานของพ่อมาเล่าให้ฟังแต่ก็ว่าขอโทษขออภัยด้วยพ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้วลูกก็ได้จำความไว้ที่พ่อบอกไว้
อืม อื ม
อืม
ไง
ครับ
ก็มีมีจริงค่ะมีจริง
มีจริงเนาะ
ขนาดพ่อเขา
นี่
ฟันไม่เข้า
อืม
เข้าไฟก็ไม่ไหม้แก
อืม
แกเรียนวิชานี้จริงๆพ่อแต่ไม่ได้เป็นปอบแต่แก
อืม
เลี้ยงผีโพงไว้ค่ะตลับขี้ผึ้งอ่ะ
อืม อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณขอบคุณ
อีกนิดนึงพี่
อ่ะ
ไอของพวกนี้จับมือเปล่าได้ไหมพี่
ไม่ได้
นี่ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อจับผีโพงมือเปล่าไม่ได้ต้องเอาอะไรจับครับเออลืมถามเหมือนกันนะ
อ่ะ ลืมถามครับ
ไม่ไอที่จะจับไอเราจับไม่ได้หรอกแต่พวก
ข้อนี้
ครับ
ถ้าเขามีวิชาเขาจับได้
เขาจับได้
อ๋อ
ใช่
อ๋อคน
ครับตอนนี้
แต่แต่อย่างพวกเราอย่างนี้มันจับ
ที่มีวิชาเขาจับได้
ครับ
ไม่ได้หรอก
อ่าฮะ
ค่ะ
นอกจากใช้ผ้าถุงเนาะ
จะนอกจาก
เนาะ
เออ
ที่ว่าของที่มันจะเสื่อมกับเขาเราก็ฟาดอย่างนี้เขาจะ
อ่า
อ
ตกลงมาให้เราเห็น
ื
อ๋อ
มอันนี้เป็น
พวกนี้คือพูดง่ายๆเขาพวกเรียนของนี่แหละ
อันนี้เป็นเป็นเกร็ดความรู้
อืม เป็นเกิดความรู้อ่ะ
ใช่
ครับจาก
ก็
จากพี่
ชื่ออะไรนะ
ในใน
ชื่อจวนค่ะ
ชื่อจวนพี่จวนฮะพี่จวนที่
พี่พี่จวนครับคนในชุมชนที่
บ้านอะไรนะลืมแล้ว
น้องมาเซล
บ้านน้องมะแซว
บ้านหนองมะแซวตำบลกรวดอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ใน ครับ ครับผม
ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อ
เชื่อ
ของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่คู่กับคนอีสานบางคนไม่เชื่อ
จังหวัด บางคนเชื่อ
ก็ ไม่ต้องลบหลู่นะฮะไม่ต้องว่าคนที่เขาเชื่อนะฮะมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลสำหรับ
ครับ
คลิปนี้ต้องขอยุติในการไลฟ์สด
บอกเขาบอก มาที่ไหนได้ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
ไม่อยากให้เขาเสียงดังไงอยากดูว่ามันเป็นอะไรก็อยากเห็นเหมือนกันแต่ไม่เคยกลัวอยากเห็นก็เลยวิ่งมา
อืม
อืม
เลยเดินมาดูก็ก็วิ่งไปบอกน้องสาวให้เอาไฟฉายมาที่บ้านไม่มีไฟฉายมาส่องไปไปพี่ไปเดี๋ยวถ้าเห็นก็จะเป็นตลับขี้ผึ้งแหละ
อ่าฮะ อืม
เดี๋ยวพี่ตุ้ยเขาจะเอาไม้ตัวนั้นมาฟาดเดี๋ยวถ้าโดนเขาตรงนี้ก็จะมีเจ้าของมาบอกเก็บตรงนั้นตรงนี้เขาว่าเลยไม่เจอซ้ำ
อืม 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 ไม่เจอ
จ้ะ
คือวันนี้คือวันนี้พวกเรามาทีมข่าวมาหลายช่องแล้วอ่านตรงนี้เราก็อยากเจอ อยากพิสูจน์ว่ามันมีจริงไหมแต่ว่า ก็คือตอนช่วงที่ไปได้ย้ายกันแยกย้ายกันนะฮะแยกย้ายกันผมอยู่ในหมู่บ้านแล้วมีทีมทีมเนี่ยไปแล้วก็ช่องแปดไปแล้วเจอนะเจอแล้วถ่ายรูปไม่ติดนี่แหละปัญหาก็คือถ้าถ้าถ้าถ่ายติดมันก็
ครับ ถ้าถ้าติดเนี่ยยังพอ
เราจะรู้ชัดเจนว่ามันคืออะไร
ครับ
ใช่
อืม
คือถ้าตั้งใจนะมันจะไม่มาหรอกครับ
อืม
มันจะ
ครับ
อืม
ไม่ให้เรา มันพรางตัวเองพวกเนี้ย
เราต้องแอบใช่ไหมเราต้อง
อืม
มันต้องมาแบบใช่ครับ
แอบเนาะ
ต้องแอบ
ต้องจอบดูใช่ไหม
อืมจบ
ต้องจอบใช่ครับ
ต้องจอบดู
ครับ
คือพวกเนี้ยเขาจะมีอะไรที่มันบังบังเขาได้
โอ้ อืมผมก็
อืม
อืมมันบัง
แอบนะแอบอยู่แถวๆเนี้ยเพราะว่ามันขึ้นแถวนี้มันจะขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคืออยากเห็นน่ะ
อืม อืม
อยากเห็น อยากเห็นจะจะอยากเห็นด้วยสายตาตัวเองที่แบบบางคนเนี่ยอ่านว่า ไม่เชื่อ บางคนไม่เชื่อ นะแต่บางคนเชื่อเพราะคนที่เชื่อนี่คือคนที่เขาเคยเห็นคนที่เขาเคยสัมผัสได้
ไม่ใช่ คนเขาเห็น
อืม
เคยเห็นตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่สมัย โบราณ นะตั้งแต่สมัยโบราณอย่างเงี้ยคนยุคใหม่บางทีไม่ไม่เห็นวันนี้ผมสัมภาษณ์สัมภาษณ์เด็กวัยรุ่นวัยรุ่นเขาบอกว่าเชื่อนะเพราะเขาเคยเห็นนะ
เขาเห็น
เขาเห็นไงวัยรุ่นเห็นพวกไปกรีดยางเขายังเห็นได้ที่
อ่า
อืม
ฝายบัญชลีกอ่ะ
อ๋อผมก็นึกว่าเอ๊ะวัยรุ่นไม่เชื่อแต่พอไปถามที่ เชื่อเคยเห็นสองสามครั้งเลยเคยวิ่งไล่ตามกันบอกเออเออ มันก็แปลกก็คืออ่าท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อส่วนบุคคลถ้าไม่เชื่อไม่ต้องไปลบหลู่เขาไม่ต้องเป็นไปว่าติติงคนที่เขาเชื่อนะคือคนคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาเคยเห็นเขาเคยจอบดูเคยเห็นแหละอ่าถึงเขาเชื่อแต่บางคนเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็น
ครับครับ
นะไม่เคยเห็นก็บอกว่าเป็นโดรนไหมเป็นอ่า
ครับ อืม
เป็นเป็นหนอนเป็นหนอนเป็นหนอน
เหมือนว่า เป็นหนอนใช่ไหมเป็นหนอนอันนี้นะ
อืม
ครับ
เป็นตลับ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาเจ้าของเขาบอกว่ามันกินลูกเขาเขาก็เลยเอาไปทิ้ง
อ่า เอาไปทิ้ง
ครับ
อืม
อืม
ทิ้งทั้งตลับแหละแต่ตลับนี้ยังเหลือ
เดี๋ยวนะ ให้ให้ให้คุณตาเดี๋ยวคุณดูคุณตาก่อนคุณตาคนนี้นะที่ที่เลี้ยง เบอร์ไม่เป็นต้องเบอร์หน้าเนาะเอาให้ให้ดูเลย คนนี้ อันนี้ช่องแปดช่องแปดไปทำไป
ที่ไหน
อืม
ทำมาแล้วนะช่องแปด
ที่อันนั้นตึกเนาะคือของ
อันนี้คือเดี๋ยวนะ
อืม
อันนั้นอันนั้นดึงไปของอันนั้นละจบ
เอา อ่ะ
อันนี้คุณตาที่แกมี
อ่าฮะอันนี้คือคุณตานะ
แกมีอยู่ใช่ไหม
คุณตา อืมอันนี้คุณตาที่เลี้ยงใช่ไหม
ครับ
นี่คุณตาที่เลี้ยงนะ
ครับ
แต่อดีตครับอดีต
ครับ อดีตอดีต
อ๋อ
ตอนนี้ท่านทิ้ง
อดีตเคยเลี้ยงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว
แต่แต่ไม่มีแล้ว
อืม อืม
อืม
เอาอีกภาพหนึ่งก่อนก็ได้ภาพก่อน อ่ะเอาอีกภาพหนึ่ง
อืม
ขออีกภาพหนึ่งครับ อ่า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 เอาเนี่ยโอเคอันนี้คุณตาที่เคยเลี้ยงนะครับคุณตาที่เคยเลี้ยงนี่ฮะ
ปัจจุบันท่านท่านท่านทิ้งหมดแล้ว
ท่านทิ้งหมดแล้วอายุประมาณแปดสิบเอ็ดปีนะฮะแปดสิบเอ็ดปี
ครับ แปดสิบเอ็ด ครับ
คนในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
คนในหมู่คนบ้านตรวจใช่ไหม
บ้านตรวจ ครับ
คนบ้านตรวจที่เคยเลี้ยงนะที่เคยเลี้ยงเมื่อสักครู่นี้นี่ฮะคนนี้นะฮะ
อืมคนบ้านด้วย ครับ เนี่ยเนี่ยคือท่านเคยมีของพวกนี้ใช่ไหมครับ
โอเค อืม
แต่แกแกทิ้งหมดแล้วเพราะว่ามันกินลูกแล้วแกก็
อืม
อืม
เลย
อืม
ทุกวันนี้แกก็บอกเป็นวิทยาทานเฉยๆว่า
อืม
อืม
แก
อืมแกสามารถเล่าได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เล่าได้หมดทุกอย่างครับว่าอะไรคืออะไร
อืม อืม
อืม
เออมันนั่นนะคะที่
ครับ
ครับ
บอกมองโน่เดิน
เดี๋ยวทาง
อืม
ทางแอดมินเพจก็
ราคาที่บอกมองเอา
อืม
จะเกาะติดให้ครับตอนนี้
อืม อ่ะ
จะบอกไอ้
เอาสำหรับแค่นี้ก่อนมั้งเนาะ
ครับ
ครับ
ดึกดึกตอนนี้ก็คือเราเราอยู่
จะรอจอบเบิง
เราอยู่ที่
ครับ
ที่บ้านบ้านอะไรนะเขาเรียก
หนองมะแซวครับ
อ๋อหนองพาแซวหนอง
หนองมะแซว
น้องมะแซวครับ
มะแซวหนองมะแซวจุดจุดนี้นะที่ที่ท่านผู้ชมเห็นดวงไฟตรงนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านเห็นแล้วลอยขึ้นแล้วเลาะสายไฟซึ่งนะซึ่งชาวบ้านเห็นหลายคนไม่ใช่คนเดียวนะเห็นหลายคนไม่ใช่โดรนแล้วก็เป็นดวงไฟที่
ครับ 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 มัน ไม่ใช่คนทำขึ้นแน่นอน
อ่า
ครับ
มีคนเห็นหลายคนและยืนยันได้ว่าเป็นดวงไฟที่มาจากตรงจุดนี้ตรงจุดนี้เลาะเลาะไฟไฟนี่
มัน มันลงตรงไหนพี่
มันลง
เนี่ยลง
พี่
ตรงไหนครับ
ตรงเนี้ย
มันลงตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อตรงนี้ครับ
กอผักติ้วเนี่ย
ตรง
ลงตรงนี้เลย
นั่นตรง
หายไปเลย
หายไปเลยน้องสาวก็มาเอาไฟฉายส่องว่า
แล้ว
อ่า
กลัวมีตลับขี้ผึ้งอะไรก็ทั้งแมวทั้งหมาน้องสาวก็ส่องก็ไม่
อืม
อ่า
เห็นพอแป๊บนึงน้องคนนั้นเขาบอกขึ้นทางนู้นก็ถ่ายคลิปได้มาดูไม่รู้แต่
อืม
อ่า
ไม่อันนั้นละ
ได้ได้หลังจากที่เจอแสงไฟได้วิ่งมามาดูกันไหมครับ
มาหาวิ่งมา
อืม
ก็ตึกเขาเขาเขาก็
กี่
อยู่
มากี่คนครับ
วิ่งมาแต่เนี่ย
บ้านบ้านบ้านเนี่ยสีสีเอ่อไฟที่เปิดนี่ใช่ไหมอยู่
สี่คน
ครับ
ใกล้ๆเนี่ย
ใช่
หรือวิ่งออกมาดูแต่ไม่เจอ
วิ่งมาดูเลยแต่ไม่เจอ
รู้ว่าลงตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ตรงนี้แน่นอนก็พาน้องมาอยู่
อืม
อ
ให้มาส่องดู
อืม
ืม
ว่าเผื่อมันลงตรงเนี้ย
เผื่อมีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่น้องสาวอีกคนหนึ่งเขาก็เอาไม้ที่ไม้ฟ้าผ่าเขามาจะถ้าเจอเขาจะฟาดแล้วตื่นเช้ามาเขาจะรู้ว่าเจ้าของคนไหนเจ็บหลัง
อืม
อ๋อ
เจ็บเอวอย่างนี้นะ
ครับ
อ๋อ
จ้ะ
มีการตีฟาดเข้าไปปุ๊บถ้าถ้าเป็น
อืม
ถ้า
ครับ
เจ้าของเนี่ยเขาจะรู้ใช่ไหมว่า
จะจะเป็นเจ้าของจะรู้ไง
จะรู้ครับ
อาคนนั้นจะเจ็บหลังปวดปวดหลังปวดเอว
เออนะปวดเต็บตรงนั้นถ้าถูกตรงนั้นตรงไหนที่ว่าเป็นตลับขี้ผึ้งเขาจะตีน้องสาวก็วิ่งไปมาไหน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 อยู่ตรงไหนเนี่ย
ปวดหลังปวดเอว
ไม่เจอ
มากับธนสารก็ไม่เจอ
อืม
แกก็ทำคือแสดง
อืม <laughs> เออ ไม่ใช่โดนนะฮะไม่ใช่โดนชาวบ้านยืนยันแล้วไม่ใช่โดนเพราะ
แถวนี้ไม่มีโดรนครับ
ไม่มี
เออจะเอา
ไม่มีโด
โดนแล้ว
เงินที่ไหน
รนครับ
เห็นหลายคนใช่ไหม
มาซื้อ ค่ะ
เห็นหลายคนด้วย
ครับไม่ไม่มีโดรนครับ
ก็วิ่งอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ใช่
ว่าลงจริง
โดรนไม่ได้เป็นแบบนั้นครับบางบางโดรนขนาดผมมีโดรน
ไม่ใช่โดน อืม ถ้าโดนนี่ต้อง
หลายสี
หลายสีแล้วได้ยินเสียง
มีสีน้ำเงินใช่
ก็เสียงเหมือนพัดลมเนาะมัน
อ่า
อืมแต่นี่มันไม่ใช่
ไง
อ่าไม่ใช่
มันนี่ไม่ใช่ อันนี้ไอ้ว่านี่
อืม
บางคนบอกว่าเป็นโดรนบางคนบอ
ไม่ใช่ดู
อืม
กว่าเป็นเป็นพลุแต่ว่าไม่ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่นี่เห็นกับตาแล้วไม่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 ใช่ตาฟางแล้วไม่แบบนี้แหละ
บางคนมา อ่าส่วนกลางจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพก็มาเนี่ย
ใช่
ยังไม่เจอเลยครับ
เออ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอถ่ายถ่ายถ่ายไม่ติดเจอแล้วถ่ายไม่ติด
วิ่ง ติด
ใช่
เนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นถึงถ่ายไม่ติดไปกันหลายคน
ไม่ ไม่อยากออกข่าวซะมั้ง
อืม
อืม
กลัวเขาเห็นหน้ากลัวเขารู้
เฮ้ย ใช่เหรอ
พวกแบบนี้เขาก็รู้เขาก็อายด้วยแหละ
อ๋อเขาจะ
ใช่
อืม
อายด้วย
อายของแบบนี้ก็อาย
อืม
อืม
อันนี้
แต่ดูในคลิป
โอเคนะ
ดูในคลิป
ไหนไหนดูดูคลิปผมก็มีอยู่อ่ะ
อืม
นี่เป็นความเชื่อนี่เป็นความเชื่อนะความเอ่อเดี๋ยวนะ
ครับ เดี๋ยวเราจะ
เป็นพวกเรามานะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับเรื่อง
ครับ นี่ เมื่อเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ของของ
ราวของ
ฮะ
เมื่อวานเมื่อวาน
หมู่บ้าน
อ๋อ
บ้าน
หมู่บ้าน
ของเมื่อวาน
สโหน
ตรวจตำบลตรวจ
ของบ้านสโหนแต่ละ
ของบัส
อำเภอ
อันนี้ของบัสโน
ศรีนรงค์ครับ
อำเภอศรีนรงค์นะครับจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเรื่องราวเนี่ยเราออกทีวีไปแล้ววันนี้เราทีมข่าวมาเกาะติดสถานการณ์ที่บ้านตรวจ
อืม อ๋อครับ
เห็นเป็นตัว
อ๋อ
หลายๆช่องนะครับ
เป็นไส้เป็นอะไร
ใช่
แล้วก็
โอ้
คำว่าก๊าซนี่หมายความว่าไม่
ยังไม่เจอ
ไม่
วันนี้ไป
มันไม่
คือมาไม่ทันตอนนี้ก็ยังยังก็เรียกว่า
เนอะ
ภาษาอีสานว่าแอบเนาะแอบเบิงแอบแอบดูอ่าจอบเบิ
อ่าแอบเบิง จอบเบิง
จะไป
งจอบเบิงจอบเบิงผีโพงมันจะขึ้นบ่
อ๋อครับ
ทีนี้ทีมข่าวช่องแปดอยู่อยู่อยู่อีกที่หนึ่งอมรินทร์อยู่อีกที่หนึ่งนักข่าวหลายที่แต่หลายสำนักแบ่งเป็นจุดๆอยากมา
อยู่อีกที่หนึ่ง อ่ะสำนักเลยครับ ครับ
คืออยากเห็น
ยังมาพบสักครั้งหนึ่ง
อืม
เห็นกับตา
นั่นถ้าถ้าถ้า
อยากพิสูจน์
ครับตอนนี้
ถ้ามันมันไม่ไม่เสียงดังมันก็น่าจะเห็นเนาะนี่มันเสียงดังไงตอนนี้ก็จะขึ้นเงียบเงียบเขาจะเห็นแต่เงียบ
อ๋อ อ๋อ คือมาเยอะอ่ะยี่สิบกว่าคนมันก็อืม
อืมนั่นแหละ แตกตื่นไง
ครับ
แต่ผมก็แอบแอบอยู่แถวนี้ไง
ครับ
ไม่ไปกับใครแอบแอบอยู่แถวแถวบ้านเผื่อมันมีโชคมีอะไรเจอเจอโผล่ขึ้นมา
ไม่ใช่
สามทุ่มไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมสามทุ่ม
ใช่
ปกติปกติจะขึ้นกี่ทุ่มถึงกี่ทุ่ม
สามทุ่มไม่ขึ้นแล้วเนาะ มันปกติมันจะขึ้นช่วงหัวค่ำแหละแล้วก็อีกอีกทีอีกทีนึงก็ประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละมันดึกๆไง
อืม โอ้โหตีหนึ่งตีสอง
ใช่
ไอ้ไอ้นี้เขาเขาเดินไปได้ไหมหรือเขาต้องลอยไปอย่างเดียวครับ
เนี่ยเดินไม่ได้หรอก
อืมก็เป็นดวงไฟใช่ไหม
เดินไม่ได้
ก็เป็นดวงไฟ
ดวงไฟจะเดินไม่ได้
อืม
ถ้าเดินได้กับคนเจ้าของก็แล้วเขาทำให้เห็น
อ๋อ อ๋อ
อืม โอ้ที่ว่าที่ที่เขาว่ากลายร่างเขาก็สามารถเดินได้ใช่ไหมครับกลายร่าง
ใช่ใช่
เฮ้ยมันมีกายร่างแบบไหน
เหมือนเป็น
เหมือนกับว่าเหมือนคนเดินอย่างนี้แหละ
เป็น อ
อ๋อเหมือนกับคนเดิ
พอพอพอ
ืม
น
พอ แต่แต่ที่พ่อเขาเคยเล่านะเขาบอกว่าเห็นไฟแดงๆเขาส่องไปปุ๊บเขาเห็นแดงๆพ่อก็รีบจ้ำไปไปก็เห็นเจอเจ้าของเขาหา
อืม
จากของอ่า
ปูหาปลาอยู่แบบเนี้ยน่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่าเออเขานี่แหละมันก็ถึงหายไปไง
อืม ใช่ครับ
อืม
เหมือนกับมาบังตา
ใช่มันก็บังตาไม่ให้เราไอ้นั่นไง
ใช่
อืม
อืม
พ่อก็เจอบ่อยเนี่ยน้าคนนี้เขาก็เจอพ่อเคยพาไปใช่เขาบอกไปเถอะ
เขาเจอบ่อยใช่ไหมอ๋อคุณตาคุณตาบ้านเมื่อ หลังหลังหลังนู้นใช่ไหม
จ้ะ
อืมผมก็ถามอยู่แกบอกว่าเออมันไม่น่าจะขึ้นแล้ววันนี้อืม
แกไป
อืม
เพราะว่าคนเยอะไง
ไม่ขึ้นหรอกมันคนเยอะมันไม่ขึ้นหรอ
คนเนี้ย
อืมแกถามว่า
ก
มัน
ไม่น่าจะขึ้นนะคนเยอะ เออเพราะว่าผีโพงเนี่ยมันกลัวคนอยู่แล้วนะ
เขา เขามีเซนส์อะไรถึงรู้ว่าคนเยอะครับตอนนี้
ก็ของพวกนี้มันยังไงล่ะถ้ารู้ปุ๊บ
เขารู้เขาจะไม่ไม่ขึ้นใช่ไหม
มันจะไม่ขึ้นแล้ว
อืม
ของพวกนี้เจ้าของเขาถึงรู้ถึงตัวไง
อืม
อืม
คนที่เขาเลี้ยงแหละ
อ
อืม
ก็เหมือนพวกเรานี่ถ้ารู้ว่าเออคนนู้นจะมาแล้วก็เราก็ไม่ให้เขาเห็นแล้วเราก็
ืม
อืม
ไปที่อื่นไม่อยากเจอหน้าเขาอะไรอย่าง
อืม
อื
เงี้ยประมาณนี้แหละ
ม
เจ้าแสดงว่าเจ้าตัวก็ต้องหลบออก
ต้องต้องหลบไงเจ้าตัวก็ต้องหลบ
หลบออกจากพื้นที่
อืม
ใช่
อืม โอเค
อืมอันอันนี้ค่ะ สมมติว่าเหมือนไอ้ของแบบนี้ฆ่าตายไหมครับ
อะไรนะ
ฆ่าตายไหม
มันฆ่าตายไหม เอออยากรู้เหมือนกันฆ่ามันฆ่ายังไง
เอออยากรู้เหมือนกันครับ
ค่า
เวลา
ค่าอะไรค่าของที่เห็นสิ
ฆ่าผีพองเนี่ยฆ่าผีโพงเนี่ยเอาอะไร
ฆ่าพี่พงษ์ฆ่าฆ่าดวงไฟ
ก็ไม่รู้ว่าพ่อไม่ไม่เคยเขาเล่าไม่ว่าก็
ไม่
อืม
ก็พ่อไม่เคยเล่าให้ฟังว่าค่าแบบนู้นแบบนี้ไม่ค่า
วิธีฆ่าใช่ไหม
อืมวิธีฆ่า
วิธีค่าไม่ไม่เคย
วิธีฆ่าให้เขาตาย
อันนี้พอพอมีใครรู้ไหมครับ
ต้องต้องถามพวกที่เขาเรียนของแหละ
อืม อื
อืมยังยังพอมีไหมครับพื้นที่แถวนี้เอ๊ะ
ม เขาบอกว่าปลูกว่านไฟเนี่ย อ่าเป็นผีโพงได้เหรอ
นะเป็นเป็น
อ๋อว่านไฟ
บ้าน ไม่ใช่บ้านไฟบ้านอะไรนะ
ใช่ไหม
บ้านที่มีอะไรนะ
ปลูกว่านไฟ
ว่านที่มันกินเวลากินเหล้า
อืม
แล้วแล้วก็เสียบฟันเขาเรียกว่าว่านอะไรวะ รางจืดเวลาที่นะจะกลายมันจะออกหัวใช่ไหม
อืม อืม
นั่นแหละมันจะเป็น
อืมอันนี้เป็นผีโพงได้
เป็นได้ พ่อก็ไม่พ่อแต่ก่อนเก่งนะ
อืม
ทั้งเครือญาติมาคือเราไม่เอาเหมือนกับผีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รับให้ครูบาอาจารย์มาคือไม่รับแล้วนะคะคือก็ทำพิธีสวดก็โยนทิ้งคือเราไม่เอาเราไม่รับไง
อืม อืม อโยน อโยนทิ้งแบบไปปล่อยยังไงไป เขาจะ อืม
พี่ครับไอ้สม
มันมันเข้าใจยากเนาะ
สมมุติว่าถ้าเขาโยนทิ้งแล้วงี้มัน
อืม
มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ไป สิงพวกสุนัขพวกเออหมาไหม
ไม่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 
ไม่สิงอะ
ตอนนั้นก็ได้แฟนใหม่ๆเนาะแม่พ่อไปพ่อเขาไปเนี่ยของพ่อนะจะเล่าให้ฟังพ่อเขาไปไปเลื่อยไม้ที่ปากช่อง
อืม อืม
แม่อยู่บ้านไม่สบายนี่ได้แฟนอยู่ที่พิษณุโลกเขาโทรมาบอกว่าแม่ไม่สบายก็ลงมา
อืม
ทีนี้เขาไปดูหมอที่บ้านโนงยายคนนั้นก็เสียแล้วแหละเขาบอกว่ามีของอยู่ในบ้านนะแม่เป็นปุ๊บเวลาเป็นจะทับแกก็จะ
อืม อืม
เป็นชีราดชีอะไรก็ไปหาหมอก็ไม่หายเนาะเขาบอกว่า
อืม
ให้ไปตรวจดูซิในบ้านในไหมันมีนะของแฟนเขาว่างี้ให้ใครเอาไปทิ้งก็ได้แล้วทำยังไงอาจารย์หมอเขาก็บอกว่า
อืมอืม
เอาหม้อดินมาแล้วก็เอาผ้าเจ็ดชั้นผ้าอะไรก็ได้ห่อห่อเขาแล้วก็มัดแล้วก็บอกเขาไป
อืม อืม
ไม่อยากให้อยู่นี่ให้ไปลอยน้ำ
ครับ
อืม
ก็เลยไปกับแฟนขี่จักรยานตอนนั้นฝายบ้านเฉลีก็ยังไม่มีหรอกมานานแล้วเนาะหลายปีแล้ว
อืม
ก็เลยห่อห่อหม้อดินไปอุ้มแฟนก็เป็นขี่จักรยานแต่ก่อนไม่มีรถขี่จักรยานไปก็ เอาลงไปเขาบอกว่าถ้าเอาลงแล้วไม่ต้องมอง
อืม
ไม่ต้องต้องมองกลับคือลอยไปในน้ำเวลาตอนน้ำไหลแบบนี้แหละ
อืม ครับ
ก็เดินมาไม่ต้องมองหันหลังตั้งแต่นั้นมาไม่มีอะไรเลยแม่ก็อยู่ดีเหมือนเดิมพ่อมาพ่อไม่รู้เรื่องเจ้าของก็ไม่รู้ว่าของอยู่ไม่อยู่
อืม
จนนาน ประมาณสิบปีมั้งได้ลูกสิบปีพ่อก็ถามบอก
อืม
แม่เห็นอันนั้นไหมแม่ก็บอก ไม่เห็นแกก็ว่างี้ไม่รู้แกไปไหนก็หายเลยก็ไม่มีอะไรเลยทีนี้
อืม
อยากให้นักข่าวมาทำ
อืม
มันก็จะกลาย
จะกลาย
กลายทีนี้ พอกลายแล้วเนี่ยมันจะแก่ใช่ไหมครับก็คือเขาดูแลไม่ได้เขาก็ต้องเอาไปปล่อยทิ้ง
อ่า อ่า อ่าฮะ
พอปล่อยทิ้งปุ๊บก็คือก็เหมือนกับ เหมือนอ่าขออนุญาตนะครับก็เหมือนแมวเหมือนสัตว์อะไรที่เราไปทิ้งแล้วทีนี้มันมันมันหิวโหยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็ออกไปหากิน
อืม
แต่ทีนี้พอมันกลายแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนหน้าเจ้าของเขาอะครับ
น่าเจ้าของคนเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ครับที่ที่ผมได้ยินมากับที่คุณลุงเขาเล่า
อือฮึ
หลวง
ให้ฟังวัน
อ๋อ
โทน
นี้ครับ
คุณลุงคุณลุง
แกเคยเลี้ยง
บ้านตรวจ
แกเคยเลี้ยงอยู่บ้านไหนนะ
ครับ อยู่บ้านตรวจครับ
อยู่บ้านตรวจ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะ
อืม แล้ว
มีโอกาสเดี๋ยวจะไปตาม
อ่า
คุณลุงเนาะ
เดี๋ยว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 มีโอกาสจะไปถ่ายคุณลุง
ครับ
เล่าเรื่องราวให้ฟังทีนี้ก็คือผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ถ้าคนตายคนคนที่คนที่เขาเรียกว่านะ อ่ารักษาหรือเลี้ยงผีโพงก็เรียกผีโพงเนาะ เลี้ยงผีโพงในตลับตลับคล้ายๆกับตลับยาหมองถ้าคนตายเนี่ย แล้วใครสืบทอดต่อ
คือถ้ามีลูกหลาน
รับแล้วก็จะอยู่
ถ้าลูกหลานรับก็ก็ก็จะต่อแต่ถ้าลูกหลานไม่รับก็คือ
เอ้า อือฮึ
เอาไปทิ้งข้างนอก
ก็เอาไปทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ต้องเอาไปทิ้งใช่ไหม อืม การรับเนี่ยต้องมีพิธีกรรมมีมีอะไรไหม
อ่าถ้ารับต้องต้องถามถามพี่จวนแล้วครับเพราะว่า
อ่ะพี่จวนเอาคนไหนเชื่อจวนเวลาพี่พี่เอาเอาเอาเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยเอาเอามาเปลี่ยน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 ที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อน
อ่าไม่เจอ อืม เปลี่ยนเปลี่ยนฉาก อ่าคนสี่คนนี้
อ่ะ
ของของพวกนี้ถ้าคนที่เขาจะรับเขาบอกว่าเวลาพ่อเสีย
อือฮึ อืม
ให้ยกเอาโปงโปรตีนพ่อขึ้นมาแล้วก็อมแล้วมันก็จะเข้า
ฮะ
อืม
รับแบบไหนนะ รับง่ายๆแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
รับแบบนี้แหละไม่ไม่มีพิธีพิธันอะไรคนไหน
ครับ
อ๋อ
ที่เขาอยากได้ของกับพ่อ
อืม
ถ้าพ่อเสียปุ๊บก็จะจับยกขาพ่อขึ้นมาอมอมโปรตีนพ่อไปแป๊บนึงก็
อืม อมอมนิ้วโป้ตีน
อมนิ้วโปรตีน
อมนิ้วโป้
อืม
นิ้วเท้า
ตีนก็คือเป็นการรับแล้ว
ใช่นิ้วเท้าน่ะ
ครับ
นิ้วเท้า
ได้รับแล้วเออนั่นคือเข้าแล้วของของพ่อจะเข้าไปอยู่
เข้าไปอยู่กับตัวของผู้รับใช่ไหม
คนผู้รับแต่ตัวนั้นก็จะลอยมาหาเขาเขาจะรู้เองไง
อ๋ออ๋อ
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนเท่ากับเปลี่ยนเจ้านายหรือ
เปลี่ยน
ใช่ใช่
เปลี่ยน
เปลี่ยน
นั่นแหละ
เปลี่ยนเจ้าอะไร
อ่าเปลี่ยน
เปลี่ยนเจ้าประมาณ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยน
นี้แหละ
เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะคือคือเปลี่ยนคนเนาะเป็นคนรับ
ครับ ครับ
แล้ว คือคนคนที่
แต่ก่อนนึกว่าแต่อิสระนิวนึกว่าแต่ทางศรีนรงค์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเพจ
เขาเรียกว่า ถ้าพ่อให้แล้ว พ่อนี่ยังไม่ไม่เป็นใช่ไหม
ตอนแรก
ออกแล้ว
ออกแล้วก็มาอยู่กับคนที่เขารับ
เอาเลย
อ่ามาอยู่กับคนรับ
เราไง
อ
อย่างเดียว
จ้ะ
ืม
ทีนี้เองโอเค
แต่ถ้า
ทีนรงค์ก็เขาก็ไปเอสอยู่เหมือนกันพี่ชายก็ให้
คนแต่ถ้าตายไม่มีคนรับล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
แล้วมีอะไรเขาก็
ก็เขาไปอยู่เรื่อยๆเปื่อยไงก็คือ
เหมือนกับตรงนี้เวลาของเข้า
อยู่เรื่อยเปื่อย
ลูกหลานไม่รับแล้วคือถ้า
เวลาวาง
เป็น
วาง
เกิดว่า
ผีโพงเร่ร่อนใช่ไหม
วางงานเป็นรงค์แต่อะไรเข้าปุ๊บ
ไปเร่ร่อนถ้ากับพวกสมมติว่าเออนี่พ่อเสียไปแล้วนะของ
ก็เป็น ต้องโทรบอกไอ้ชัยเฮ้ย
อือฮึ
มีอยู่ก็ก็ไปเอาใส่ไว้กับเขาแหละเสื้อผ้า
กูมีอะไรเงี้ยให้ขึ้นให้หน่อย
อืม
เขาแหละแล้วจะเผาทิ้งยังไงก็ช่าง
เพราะเวลา
เออทีนี้
อืม
ทาง
มันจะไปทีนี้คือเราไม่ได้รับแล้วเขาก็ลอยไปแบบ
พี่นรงค์เนาะผู้ใหญ่ไทยคนเดียว
อืม
เหมือนว่าแหละเหมือนปูหมูหมาแมวไปทิ้งทีนี้มันก็
ฮัลโหลแม่
อ่า
หิวโหยมันก็ออกไปอย่างเงี้ย
นี่คือ
ก็ออกไป
เขาก็ไม่รู้
อืม
ก็ออกไปตามเรื่องตามราวของเขาแต่ไม่ทำร้ายใครไหมแบบเนี้ย
ใช่ใช่ ไม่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 
อืม
เขายังไม่ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่วิชาแก่กล้าหรือไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ่าแต่ว่า
คือคือพวกนี้ถ้าถ้าดูแลดีเนาะเขาก็ออกไปหากินของเขาเหมือน
อืม อืม
ครับ
เหมือน ปกตินี่แหละครับเหมือนกับ
อืม ครับ
แมวเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาออกไป
ก็ไม่ให้ดูที่
อ่า
หากินของเขา
ดูที่จุดไม่ให้ดูนะ
แต่ถ้าดูแลหรือปฏิบัติไม่ได้อย่างที่พี่จวนแกว่า
ขอไม่ให้ดู
อืม
ไม่ให้ต้องเจอ
มันก็จะ
ที่เจาะจง
คือเจ้าของก็ดูแลไม่ได้มันก็ต้อง
เจ้าของเจ้าของดูแลไม่ได้ก็จะ
ก็เอาไปทิ้ง
ก็เอาไปทิ้ง
มันก็กลายทีนี้มันก็กลายมันหิวอะไรของมัน
คือ คือคือถ้าเกิดเขาดูแลไม่ได้ก็จะทำยังไงเอาไปทิ้งแบบนี้เลยใช่ไหม
ดูแลไม่ได้ก็ก็เอาครูบาอาจารย์มาเหมือนกันนะก็ทำพิธี
แบบไหนแต่ภาคอีสานก็เรียกว่าผีโพง
มีโพงแต่พวกซวยเขาบอกว่าวันโพงเนาะ
อ่า อ่าวันโพง
อืม
วันโพงซวย
บางคนก็เรียกเรียกว่าอะไร อันนี้อีกอย่างหนึ่ง
เขมรก็วันโพง
วันโพงใช่ไหมอืม
ครับ
ซวยก็วันโพง
วันโพง
ถ้าปอบ ถ้าปอบก็จะเป็นทมบ
เอาปอกันเป็นทมบ
ภาษา
อืม
อ๋อ
ซวยปอบเพราะว่ามันนะ
อืม
เอามานะ
มันนะ
อืม
ครับประมาณนั้น
ถ้าถ้าว่ากระสือเขาบอกสิโยภาษาซวยเนาะสิ
อืม
อืม
โย
อืม
มันมีหลายภาษาอยู่
สามส่วนมันนะ
อืม แล้ว
มันนะเขาว่าปอบสิโยคือไอ้ นั่นแหละกระหังกระฮือนั่นแหละ
ครับ ครับมัน
บอกให้ไปดิ่งที
ถ้า
จะกลวยใจไปดิ่ง
คือคือชาวบ้านแถวนี้ เชื่อทั้งหมดเลย
อย่ามากล้วยดัง
เชื่อ
เชื่อเลย
จะ
อย่ามากล้วยดัง
ตอนนี้
เขาเห็นเขาเห็นบ่อยเนาะ
แต่ เห็นเห็นบ่อยจนชินหรือว่ายัง
เห็นไหม เดือน
จนชินกัน
ไงครับ
ครับเดือน
ผมถามหลายครั้งก็เขาบอกไม่กลัวอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ย
เดือนเดือนหนึ่ง
คือคือ
ฮะ
กี่ครั้งครับพี่
เนี่ยช่วงช่วงนี้เพิ่งเพิ่งเห็นช่วงนี้เอง
เออ
อ๋อฮะ
ใช่แต่แต่ก่อนยังไม่เห็นเนาะ
ช่วงนี้
อืมปะปลายก่อน
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนไม่เจอ
เออ
ปลายปลาย
เลยใช่ไหม
ประปรายคือนานๆจะเห็นทีนึงอ่ะแต่แต่
อ๋อแต่
อืม
ในช่วงช่วงหน้าฝนบางคนเขาก็จะเห็นบ่อยพวกไปออกหากินเนาะ
อ๋อ
อืมข้างนอกใช่ไหม
แล้วพวก เออใช่ใช่แต่พวกนั้นคือเขาออกหากินปลาไงกินกบ
นอกหมู่บ้าน
อืม
กินปลา
อืมฮึ
อืม
ก็จะหากินของเขาไปเจอ
ครับ
นี่ก็ไปจับกบที่บ้านตาแดกเนาะพ่อนอนอยู่นั้นก็ยังไปเจอเลยพ่อก็บอกว่า
อืม อืม
เขามาหากินกบ ว่าไงเขามา
อืม
อืม
หากินกบถ้าไปไกลๆเขาใกล้ๆใกล้ๆเขาก็คอยถอยถอยถอย
แต่คนคนที่เคยเจอลักษณะเป็นยังไงครับ
ไหน
มีรูปคนรูปอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มันก็เป็นไฟอย่างนั้นแหละเราเราเรายิ่งเป็นดวงไฟเรายิ่งเข้าใกล้เขาก็ถอยถอยถอยเราก็
เป็นดวงไฟมาเฉย
อ๋อ
ไม่มองเห็นเขาเราก็ไม่จะเป็นกลมๆอย่างนั้นนะเหมือนกับเขา
ๆ
อืม
ถอย
อืม
อืม
พอเราเห็นจุดนี้เราจะว่าไปให้ทันเขานู่นเขาไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
อืม
ครับ
เขาไวพวกนี้เขาไว
อืม
เขากลัวเราเห็นไง
แล้ว แล้วแล้วที่บอกว่าที่ที่ผมทราบก็คือบางบางบางผีโพงเนี่ยมันเกิดเป็นหน้าคนอ่ะจริงไหมเห็นเป็นรูปหน้าเลย
แบบแบบนั้นแบบนั้นไม่เคยเห็นค่ะ
อืม
อันนั้นไม่เคยเห็น
อันนั้นไม่เคยเห็นแต่แต่เคยมีใช่ไหม
เขาบอกเขาเคยมี
คือมันเป็นลักษณะแบบไหนถึงถึงเป็นหน้าคนได้
ก็เขาก็อยากให้เห็นนะมั้งยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เรื่องราว อือฮึ อันนี้พอทราบไหม
เขาปรากฏ
น่าจะไกลครับมันน่าจะไกล
นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาข้อมูลที่พอคนจะรู้หน่อยอ่ะ
คน
ครับ
ลองเล่าให้ฟังถ้า
ครับ
ที่มันเห็นหน้าเป็นหน้าคนเนี่ยมันเกิดจากอะไร
พวกกินปลาก็คือกินตามตามตามทุ่งนาใช่ไหม
ครับ
กินเข็มแล้วก็กินขี้เหล็กอ่ะเหล็กเหล็ก
อ่ากินขี้เหล็ก
ใช่เหล็กที่
ขี้เหล็ก
เหล็กที่เขาพวกแต่ก่อนเขามีคนพวกทำทำจอบทำเสียมอะไรเนี่ยเขาทำเองไงที่เหล็กนะเขาจะเออให้
อ่าฮะ อืม มันจะไปกินใช่ไหม
อืม
ใช่เขาจะเก็บไว้ให้
แล้วที่บอกว่าไอ้ผีโพงที่ไปกินหากินกบกินเขียดกินของที่มันเน่า
เหม็นคาว
อ่าของคาวมันเป็นแบบไหนเอ้าโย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่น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 เนี่ย
ก็ก็ไม่รู้แบบนั้นก็ไม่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 รู้นะว่าเขาเป็นแบบไหนแต่ของพ่อคือกินขี้ไก่พวกตามรั้วตามขี้เป็ดขี้ไก่อะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ อืม
แต่ที่พวกกินปลากินกบเนี้ยถ้าไปส่องกบช่วงฝนออกแบบนี้นะมันก็จะไปเห็นตามทุ่งนา
อืม
ค่ะ
อืม เนี่ยเป็นความรู้ใหม่นะอันนี้ท่านผู้ชมคนไหนที่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เชื่อ
อืม
เชื่อชาเชื่อ
เขาก็
เชื่อ
คนแก่เมื่อเช้าเมื่อเมื่อเมื่อมาเมื่อหกโมงเมื่อกี้เนี่ยแกก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาแกไม่เคยเห็นแกก็เพิ่งเห็นแต่แกเชื่อ
อือฮึ อืม
เพราะว่าผีโพงมันมันก็ไม่อันตรายแบบไหนแต่ว่าปอบนะอันตรายเพราะว่า
อืม
ปอบ
ปอบมันมันมันเข้ามันเข้าคนแล้วเขาก็ไปเอาครูบาอาจารย์มาเขามาแทงแบบเขาทำ
เข้าคนได้
อืม
พิธีเนาะเขาจะร้องโอดโอยว่าอย่าทำเขาอย่างนู้นอย่างนี้
อือฮึ
อืม
เออปล่อยเขาไปก็เคยเห็นเหมือนกันแบบเนี้ย
อืม อืมปอบเนี่ยนะปอบเข้าเข้าสิงร่าง
ครับ
ปอบเข้าเข้าสิงร่างมนุษย์เคยเห็นนะ
มนุษย์ ร่างคน อืม
บางทีก็ ทำตาทำกัดฟันกับอะไรแลบลิ้นใส่เขาอะทาใส่อาจารย์บางทีเขาถึงแทงตุกตรงเจ็บเขาก็โอ้ยโอ้ยก็บอกปล่อยเขาไปก็ไม่มาทำอะไรก็ว่าแค่ทักทายเฉยๆ
อืม อืม อืม
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นบ่อยแบบนี้ตอนนั้นตอนเป็นเด็กนักเรียนอยู่เนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวก็เข้าคนนั้นคนนี้พวกนี้มันเข้าแต่คนจิตอ่อนน่ะ
อืม
เป็นคนไข้ไม่สบายบ้างอะไรมันก็เข้าแบบนี้ประมาณเนี้ย
ครับ ถ้า บางบางเขาบอกว่าผีโพงบางตัวดุร้ายจริงไหม
ไม่ครับไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่
อืม
ไม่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 ดุร้ายไม่จริงไม่จริง
ดุร้ายครับ
อือฮะ
ท่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่ผีโพงแล้ว
แต่ผีโพงผีโพงที่มันดุร้ายก็จะเป็น
อันเป็นผีอะไร
ทำไมไม่ล็อกอ่ะ
ตัวที่มันมันแรงไม่มีคน
โน
อ๋อ
ไม่มีญาติ
มันกลายแล้วครับ
ล็อกเอฟอ่ะ
มันกลายแล้วตัวนั้น
มันกลายเอา
กดปุ๊บมันก็จะล็อกหน้ากล่องเลย
ไอตัวที่มันกลายพันธุ์หรือว่ามันกลายแบบไหนนะ
กดแช่
กลายเป็นพวกปอบพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลายเป็นผู้ปอบผีโพงเนี่ยนะกลาย
กดแช่นานๆ
จ้า
เป็นปอบ
ใช่
คือของรักษาไม่ได้จริง
ใช่ใช่ใช่
แม่ไม่ล็อกให้
ๆอ่าฮะ
ก็เหมือนทุกวันเนี่ย แถวแถวบ้านก็ยังมีนะเวลางานศพงานอะไรนะถ้าเขาไปที่งานศพเขาจะไม่ไม่ทานข้าวที่งานศพ
อืม
แล้วพวกที่แม่ครัวอะไรเขาจะห่อให้เขาไปเหมือนพวกเป็นมรรคทายกเขาบอกเขาไม่กิน
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องห่อให้เขากลับบ้านเขาไม่กินนอกจากเขาจบงานศพเอาศพออกจากบ้านแล้วเขาจะกิน
อืม อืม
ไม่กินพวกเนี้ยเขาเขาถือไง พวกนี้เขาเล่นคุณไสยเรียนไสยเรียนแบบไหนก็ไม่รู้
อืม มันยัง
สรุปเขาพูดว่าไง
คือมันยังมีอยู่ในยุคยุคปัจจุบันยุคเทคโนโลยี
โอ้จริงๆมีมี
จะแล้ว
แบบนี้
มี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 แหละมียังไงก็มี
มีนะ ยังยังหลงเหลือมีอยู่
เครื่อง
มีมีค่ะมี
แข็งแล้ว
มั่นใจนะว่าต้องมี
เครื่องแล้ว
อืม
นอนในโซนะเตเอโกนกุยแม่ที่แม่นม
แล้ว แล้วผีโพงผีโพงที่มันดุร้ายที่ว่าบอกเมื่อกี้
ที่แม่มนม อืม โนโซธรรมดาครับแม่
คือถ้ารักษาไม่ได้
มองกูถูกแล้ว
มันจะกลายเป็นอะไร
ให้
พวก
นะเป็น
คนเรา
ปอบ
ปอบ
ถูกแล้ว
เป็นปอบทันที
อืม
อันนี้พวกปอบเนี่ย
คืออะไร
ก็เหมือนตามหนังเลยใช่ไหม
คนนี้ไม่ใช่พี่ชัย
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
อืม
มัน
ใช่นะ
ใช่
ทำไม
ไปกับพี่ชัย
ใช่เป็นแบบนั้นแหละ
พี่ชัย
คือ
มองมองที่
คือผมไม่เข้าใจว่าไอ้เขาที่เขาเลี้ยงตลับเนี่ยมันมันมีแบบลักษณะแบบไหนบ้างมีกี่ชนิด
ไปกับกูถูกแล้วรงโตอะไรตรงตรงสาร
วันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าความจริงของพ่อนะ
อ่าฮะ
พอตลับขนาดนี้ใหญ่แบบกับขี้ผึ้งตลับมันจะเป็น
ใช่ในที่ ให้โรงพยาบาล
อืม
สนิมอะไรแหละ
อืม
ให้
ข้างในมันจะมีพวกว่านหลายๆว่านเนาะ
แอนให้ยิคู่ให้โก ให้ยิตอน
อืม
ร้อยแปดแหละแล้วก็จะมีด้ายบ้าง
นักเรียนโคผ่านมอนบ่
มีด้ายสายสิญจน์เนาะแต่มันเป็นมันก็ไม่ยาวหรอกประมาณ
ให้มาคุยคนเราแต่ให้จิกลัวของแม่
คืบนึงเนี่ยไม่ไม่ถึงคืบหรอกประมาณสอง
ครับ
กลัวของใครได้
เซนเขาจะปนใส่กันเนาะของที่ของพ่อนะพูดความจริง
อืม ครับ อ่าฮะ
เออทีนี้ก็เปิดดูมันจะมีพวกว่านก็เหมือนขี้ผึ้งอะไรพวกเขาตำบดเข้ากันแล้วจะมีว่านหลายๆว่านอ่ะ
อืม
เออเปิดมาพ่อก็บอกว่าเขา
อืม
ไม่ใช่
ไม่ทำอะไรหรอก
อืม
ไม่คนบ้านตรวจ
เขาเขาเอาไว้รักษาเนื้อรักษาตัว
อืม
พ่อก็พูดแบบนี้เขาบอกแต่ก่อนพ่อก็เป็นทหารเนาะเขาบอกว่าปู่ย่าตาทวดเขาให้ก็เลยเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นก็อายุเพิ่งสิบสามสิบสี่นี่แหละ
ครับ อ๋อ
นั่นแหละพ่อก็เล่าให้ฟัง
แล้ว แล้วอ่าผีโพงเนี่ย
ว่าระยะมันจะค่อยๆไปค่อยๆไป
อืม
คือเราเห็นว่ามันแดงมันแดงจ้าใช่ไหมแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
จนสักพักมันก็ไปตกอยู่ที่สวนยางพารา
อืม อืม
คือตอนตกมันตกเลยนะมันไม่ได้มีให้ให้เรารู้ว่ามันกำลังไปนะอะไรเงี้ยไม่มี
มันตกวูบลง
ใช่
แบบเร็วๆเลยใช่ไหม
คือไปลงไปลงเลย
ลงเลย
ขนาดให้ให้แฟนไปเอาโทรศัพท์เพื่อที่จะมาถ่ายไม่ทันนะคะวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อจะหยิบโทรศัพท์เปิดถ่ายไม่ทันเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้ผีโพงแบบเนี้ยมันเป็นเกิดจากอ่า มันทำร้ายคนไหมหรือยังไง
ไม่
ไม่ใช
ไม่ไม่ไม่ทำ
่
ไม่ทำร้ายนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามพี่คนเนี้ย
จ้ะ
ก่อนอ่ะ มันทำร้ายคนไหม
ไม่ไม่ไม่ ของแบบ
เขาก็หากินเขาเนาะ
เขาหากินเขาของแบบนี้พ่อก็บอกว่า
อืม
แล้วก็หาย ไปในอากาศ